ส่วนด้านของมหาราช
ขอเดชะพระยาเป็นสำคัญ บัดเวลานี้กองทัพของเราเพียบพร้อมที่จะบุกแผ่นดินปัญจาลารอคำสั่งแต่พระองค์ท่านมหาราชเพียงเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
ขอบใจท่านมากท่านราชครูมังสวน มันต้องอย่างนี้สิ ข้าจะยึดทุกหัวเมือง เป็นเมืองขึ้นให้หมด
ได้โปรดเพคะพระเจ้าพี่
ฟ้าหญิง
กระหม่อมฉันนารี ขอถวายพระพรด้วยเพคะ
นารี พี่เคยสั่งเจ้ากี่ครั้งกี่หนแล้ว ไม่มีรับสั่ง ห้ามขึ้นเฝ้า
หม่อมฉันนารี จำกฎกติกาได้ทุกข้อ แต่บัดเพลานี้ กระหม่อมฉันนารี มีเรื่องจะมากราบทูลพระเจ้าพี่เพคะ
มีเรื่องอะไร
บัดเพลานี้ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เข้าใจกล้า เขาอยากจะขึ้นชมพระพักตร์พระเจ้าพี่สักครั้ง กระหม่อมฉันเห็นว่าเป็นหญิงด้วยกัน จึงนำผู้หญิงคนนั้น มาขึ้นเฝ้าพระเจ้าพี่เพคะ
รู้ทั้งรู้ ว่าพี่ไม่ชอบผู้หญิง ทำไมก็ไม่ได้ควรไป ฮะ
นี่โปรดเถิดเพคะ ผู้หญิงคนนี้ เขาบอกเขาต้องการชมพระพักตร์พระเจ้าพี่กระหม่อมฉันเตือนแล้วแต่หญิงคนนี้เขาไม่ฟังเพคะ
ก็ได้ ถ้าหากว่ามันอยากจะตายนะ ให้มันเข้ามาส่วนเจ้าใส่หัวไปนะ
เจ้าพี่ ถ้าเช่นนั้น กระหม่อมฉันนารี ขอทูลลาเพคะ
ใส่ว่าข้าบังอาจ
พระทัยเย็นพอเลยพระเจ้าค่ะ
จริงวันนี้กูอารมณ์ดีด้วย ไม่อยากให้มันมีการนองเลือดขึ้นมา
ถึงแม้เราสาวนารีจะอ้อนขนาดไหนแต่มหาราชก็ไม่ยอมที่จะให้เข้าเฝ้า
ตายแล้วคุณฤทธิ์ นี่ใครให้ สตรีมารับต่อหน้าพระพักแบบนี้ ไม่กลัวความตายกันหรืออะไร
ครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ
ใครจัดมาเนี่ยท่านจัดมาหรือเปล่า
ข้าไม่ได้จัดมา
ตายแล้ว
โอ้ สวยแน่เลย
ขอบคุณคุณแม่นะครับ ราชครู
พระเจ้าค่ะ
ไอ้ไรคุณไปเลย ขวางหูขวางตา
มีการแสดง
พระองค์
ต่อหน้าพระพักตร์แต่มหาราชนั้นไม่ชอบ
ผ่อนพระทัยดีก่อนนะพระเจ้าค่ะอย่าเพิ่งใจร้อน
ไม่รู้ว่าใครจัดมามหาราชก็ยังงงอยู่ทุกคนในหน้าตำหนักงงหมด ว่าการแสดงชุดนี้มาได้ไงมหาราชพยายามจะให้ขับไล่ออกไป
ตายได้ไงวะ วันนี้อุตส่าห์อารมณ์ดี
มหาราชมีความโกรธเหมือนกับมาท้าทายพระองค์ แต่พระองค์ก็พยายามที่สำรวมในฐานะที่เป็นกษัตริย์
ทำไมนางคนนี้หน้าตาสวยจัง
ใช่สวยมากเลยอะ
ตายแน่
จุดนี้เลย ใครสั่งให้เจ้า
ใจเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์
ใจเย็นๆก่อนพระองค์ท่าน พระองค์ทรงกริ้วแล้ว
มหาราชมองเห็นบัวขาวบัวขาวพยายามจะโปรยเสน่ห์ การชอบของผู้หญิงให้มหาราชนั้นใจอ่อนดูซิว่าแผนการเธอจะสำเร็จไหมติดตามรับชมนะครับ
คุณเล็ก เห็นพระพักตร์พระองค์ไหม พระองค์ทรงแย้มพระสวนด้วย
น่าจะชอบ
เฮ้ย ฝ่าบาท ฝ่าบาททำกับเขาด้วย
มหาราชเปลี่ยนไป เมื่อเห็นการเล่นรำของบัวขาวนั้นพระองค์ก็คล้อยตามด้วยเสน่ห์ของบัวขาว แผนการของบัวขาวจะสำเร็จหรือไม่ติดตามรับชมนะครับ ขณะนี้ก็ถือเป็นการแสดงของเรื่องดอกฟ้ามหาราช จากทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สอนบุตรสุดรักครับ
ฝ่าบาท ทำอะไรพี่เจ้าค่ะเกลียดเกลียด เลิฟแล้วพระองค์ท่านเลิฟแล้ว
มึง จะอยู่เลย
เมื่อพระองค์ทั้งสามมาจะชีวิตบัวขาวจะแกล้งเป็นลม
เฮ้ยเฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มหาราชไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวหญิงมาก่อน
เฮ้ย คุณครู
พระเจ้าค่ะ
เร็วมา พาไปดิ
พาไปไหนแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์กอดอยู่ ฝ่าบาท ตั้งแต่เกิดมาเคยจับผู้หญิงไหมพระเจ้าค่ะ
ทำไมมันนิ่มกันอย่างนี้วะนะ
เขาบอกผู้หญิงเนี่ยเนื้อตัวนิ่มเหมือนปุยนุ่นพระเจ้าค่ะ นั่น
กลิ่นก็หอมหอม
ทำอะไร
อยากจะกินซะแล้วเกิน
จะดีหรือพระองค์ ดีเหมือนกัน
มหาราชเริ่มเปลี่ยนพระทัยเพื่อไปปัดป้องวรกายของสตรี
ถ้าพระองค์ท่านมีเมียต่อไปเราก็มีเมียได้
ว่าเกิดมาเจ้าข้าเอ๋ย ผมนี้ไม่เคยมีรัก มาคิดหน่วง หัวใจนั้น เกิดความรัก เครียดเคร่ง แล้วค่อยค่อยจับ ค่อยค่อยจูบ ผมค่อยค่อยลูบค่อยไหล มันเสียวซ่านไปถึงข้างใน เกิดรักสามไว้ร้อนเร่ง จะพาเข้าห้อง ไปจุมพิษ ที่เหลือ ก็คิด เอาเอง
ด้วยเสน่ห์บัวขาวทำให้มหาราชนั้นเปลี่ยนพระทัย เมื่อบัวขาวเข้าไปตำหนักพระบัวขาวนั้นเป็นลม
ดีพระคุณ ต่อจากนี้เบื้องหน้า
เช็ด
แผ่นดินของเราจะได้มีผู้หญิงสักทีหนึ่งอ่ะ
ดูซิว่าเรื่องราวกันต่อไปนะครับไม่มีใคร